สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เราก็มาในของ LINERangers และอยู่พร้อมกับผมเหมือนเดิมนะครับ VOG สุด อ่ะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการกาชาตั๋วปี 7.5 หรือก็คือตั๋ว 7.5 ปีนะครับ ก็ผมดองมาถึงวันที่ 30 ละ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เขาจะแจกตั๋ว กาชาฟรีนะครับ ก็ เราก็จะไป กาชาฟรีกันนะครับ ว่าจะได้ตัวดีๆไหม ก็คือตัวที่ผมอยากได้นะ ก็จะเป็น ตัวที่ผม อยากได้ที่สุดก็ คือ โคนี่นะเลียง หรือว่าจะเป็น โดนัเสาร์นะครับ โดนัเสาร์กับ โคนี่นะเรียนก็อยากเปิดเหมือนกันนะ ตัวละครใหม่ก็มาอุปกรณ์ก็มานะครับ แต่ ใช้ตั๋วละก่อนละกัน ใช้ตั๋วสุ่มว่าเราจะได้ไหม ก็มีทั้งหมด 15 นะ สุ่มในของ ตัว Combo Ranger มาก่อน ก็วันนี้เป็นวันที่เขาอัปเดตมาใหม่เลยนะครับ ในของ Combo Ranger เดือน นี้เดือนที่เท่าไหร่ เดือนนี้ เป็นเดือน กันยาเนาะ ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นเดือนตุลาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า ผมจะได้ไหม ที่แน่ๆครับ คือการเปิดหรือว่าการกาชาเนี่ยสำหรับผมนะ ผมไม่มีความคาดหวังอะไรเลย ผมเปิดไปแล้วประมาณ หลายกิจกรรมมาหรือว่า หลายๆ Combo Ranger มาหลายครั้งนะครับ เปิดไม่เคยได้สักตัวก็ไม่มีความคาดหวังที่ผมจะเปิดได้สักตัวหรอกนะ ก็เปิดไปแค่งั้นแหละ อย่าคิดเลยว่าผมจะได้นะ <laughs> คิดเอาไว้ก่อนเลยว่าไม่ได้ชัวร์ครับ เดี๋ยวเราไปเปิดในของตัวตั๋ว 7.5 ปีว่าจะได้ตัวดีๆไหม ตัวที่พอสู้ได้ครับ ที่พอได้นะ โอเคไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็ปล่อยไปเดี๋ยวไว้ รีในของแรงได้600เพชรเดี๋ยวเราค่อยมาจัดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ มีทั้งหมดประมาณตั๋ว 7.5 ปีมีอยู่ 198 นะครับ 198 ว่าจะได้ โคนี่นะเรียงกับ จระเข้หรือเปล่า มาเปิดเลย รัวๆเลยนะครับ รัวๆเลยนะครับ โอ้ยได้แล้วอ่ะอุ้ยอุ้ย รัวเกินนะครับ ได้ <laughs> กดข้ามไปเฉยอ่ะ ได้แล้วเว้ย เทพสุดนี้ผมก็มีอยู่แล้ว อันนี้ผมก็มีอยู่แล้วนะฮะไทเกอร์นี่ก็ไม่ต้องเอา นี่ได้แล้วเว้ย ไอ้ยา ตัวอย่างนี้สิ <laughs> ได้แล้วของฟรีตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้โหยังมีคนใช้เยอะอยู่แล้วก็ยังโหดอยู่นะครับ ผมเจอเมื่อไหร่นี้มีโอกาสแพ้เยอะมาก ต่อไปก็โคนี่นักเรียนนะ โคนี่นักเรียนนะครับ โคนี่นัดเรียนอาจารย์นี้ไม่เอาเฮ้ยตัวนี้ก็ดีนะโอ้ยตัวนี้ก็ดีเหมือนเทพีแห่งโอ้โห ดีดีดีเอาตัวนี้ผมไม่เอาละมีแล้วเอาตัวนี้เกลือครับตัวนี้โดนัเสาร์ก็เกลือครับนี่ตัวนี้ดีอยู่นะ ตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะเพราะว่าในของ ไอ เล่นมาก่อนนานๆอ่ะมันใช้ได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่านี่ เลท่ามันก็โอเคใช้เลท่าน้อยอยู่ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ โอ้โหได้ตัวดีๆมาแล้ว2ตัวนะครับนี่เห็นไหม แจมแจมแจมเหลือโคนี่นักเรียนครับแต่ถ้าได้โคนี่นักเรียนนี่โหดเลยนะเนี่ย ไม่โหดขนาดนั้นก็ถือว่า ยังพอได้อ่ะ เฮ้ยตัวนี้ดีเปล่าเห็นเขาบอกว่ามันดีนะ มันดีอยู่นะแม่มดไม่เอาครับ ในตัวนี้ ฟิเทสุชาโนโอ อ่านชื่อก็มั่ว ตัวนี้คือสะท้อนความเสียหายอ๋อ ตัวนี้ดีอยู่นะเขาบอกว่ามันเหมาะกับการสะท้อนอ่ะใช้ได้อยู่นะ ก็ถือว่าได้ตัวดีอยู่เหมือนกัน ก็ได้ตัวที่ผมว่าพอได้อยู่สักประมาณ3ตัวได้เลยนะ แชมป์ไม่เอาครับ ตัวนี้ก็ได้อยู่แล้วโอ้ยใส่ชุดน้ำแข็งน้ำแข็ง อ๋อตัวเก่า ไม่มีสักตัวดีเลย คนนี้นักเรียนของผมต้องมาแล้วแหละนะ แวมไพร์อ๋อแวมไพร์แวมไพร์ ทงคัตสึมิโกะ มิโกะได้อยู่แล้วอันนี้ได้อยู่แล้วดังโกะก็ได้อยู่แล้ว ตัวเก่าไม่ดีไม่เอาปัดทิ้ง ตอนนี้เหลืออยู่ตัว โอ้มาแล้วเว้ยเฮ้ย <laughs> ได้ครบเซต ทีนี้แหละตัวผมก็จะแจ้งเกิดสักทีครับถึงแม้จะไม่โหดระดับ ขึ้นในของ master ได้แต่ก็ถ้าขึ้นเพชรได้ผมก็ดีใจแล้วนะน่าจะขึ้นเพชรได้ละถ้าได้ตัวละครดีๆประมาณนี้นะ ขึ้นเพชรได้แน่นอนครับ แจมแจมแจม ได้ครบแล้วครับตัวที่อยากได้ก็ได้ครบไปหมดแล้วนะที่เหลือก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ได้ตัวที่อยากได้ก็ได้หมดแล้วนะโคนี่นั้นเรียนก็ถือว่าได้มาแล้วนะครับเป็นตัวบั๊กที่มัน โกงใช้ได้อยู่นะโอเค ยังเหลืออยู่สักประมาณ138ถ้าไม่กาชาก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วนะก็กาชาให้หมดเลยนะครับ ที่เหลือก็เอาไปย่อยทิ้งอะไรประมาณนี้นะ ก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ นะเปิดไปครับว่าจะได้ประมาณอีกกี่ตัวนะครับนะที่เหลือก็ไม่มีความคาดหวังอะไรแล้วเพราะว่าเราได้ไปหมดแล้วนะครับก็เปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตัวนี้เหรอโอ้ได้ นี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันจะได้เอาไปอัพแล้วก็โดนัเสาร์อุ้ย เอาเข้ามาเลยครับมีตัวอะไรก็เอามาเลยครับนะเปิดไปรัวๆครับรัวๆเพราะว่าไม่มีตัวที่ต้องการนั่นแหละถึงจะไม่เสียกบ ถึงจะไม่เสีย กบแดงหลายตัวมาคนนี้นะเรียนมาต่อ ได้ตัวบินแล้วว่ะ ได้ตัวบินแต่ว่าตัวบินนี่มันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะก็ปล่อยมันไป นี่ได้ตัวบินมาแล้ว อย่างน้อยผมก็มีตัวบินกับเขาสักทีนะถึงแม้จะไม่ใช่ตัวดีๆก็ตามนะแต่ก็ยังมีในของตัวบิน มาแล้วสักหนึ่งตัวก็ถือว่าใช้ได้อยู่จะได้ตีป้อมสักทีนะ ได้แล้วตัวบินได้สักทีครับ ได้ตัวบินสักทีครับ ดังโกะดังโกะ <laughs> ไอตัวนี้ผมได้เยอะแฮะ <laughs> ก่อไว้การบินแล้วกันเพราะว่าตัวการบินผมยังไม่มีตัวดีๆเลย ถ้าได้ตัวการบินตัวผีจีนนี่ก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่มีตัวการบินน่ะ ก็เลยใช้ในของตัวเหล่าธนู ตัวนี้ดีปะ สร้างความเสียหายเหรอห้ามใช้ทักษะเป็นเลิศผลปะอมตะ ก็ ไม่ใช้อ่ะมันก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าสำหรับผมก็คือ ผมมีตัวดีกว่านี้อยู่แล้วนะ น้องแมวน้ำโชค สกิ เทพีอาน้ำตัวสะท้อน ปล่อยมันไปครับปล่อยมันไป โดนัเสาร์ โดนัเสาร์ ชุดว่ายน้ำตัวนี้มีอยู่แล้วตัวนี้มีอยู่แล้ว ผมว่าผมจะได้ตัวกันบินไหมตัวผีจีนก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ไปยิงตัว บินโหดๆอ่ะ แต่ก็ไม่ได้คาดหวังจะได้แล้วแหละเพราะว่าตัวที่ผมต้องการผมก็เอาไปหมดแล้วนะก็เปิดไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้ดีปะไม่น่าดีนะไม่รู้เหมือนกันไม่เอาเลย ก็เปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆไหนตัวนี้ไหน ตัวนี้ทำอะไรสร้างความเสียหาย15 150%หรอ ตั้งโอ้ สร้างบาเรีย3วิหรอเพิ่มทักษะโลลีทักษะก็ใช้ได้อยู่นะตัวนี้ใช้ได้อยู่นะเพราะว่ามันมีสร้างบาเรียด้วยแต่สำหรับผมไม่เอาละมัน ไม่ดี ผมมีตัวที่ดีกว่าแล้ว โอเคเปิดไปเรื่อยๆครับ นี่ว่าตกใจ double ตัวเหมือนเดิมเลย โดนัเสาร์ สะท้อนครับฮิเมะนี่ผมก็มีอยู่แล้ว ผมก็ไม่ได้ใช้ด้วย ฮิเมะดังโกะ ขับอีก2ตัวอ่ะ <laughs> เอ้ยขาดอีก2อ่ะ โอ้โหโดนใบแดงเฉยเลย เฮ้อ แมวนำโชคเอ้ยแมวนำโชค ผมมีอยู่18อ่ะใคร2อ่ะมันไม่ได้ดิใช่ไม่เป็นไรเหอะ <laughs> เปิดตานี้ตาสุดท้ายแล้วนะ ดูดีว่าจะได้ตัวการบินไหม ไม่ได้หรอกเนาะเพราะว่านี้น่าจะไม่มีโอ้โห แจ่มว่ะ <laughs> มา3ตัวแล้ว ดีดีดี <laughs> แจ่ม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  ชอบใจ ตัวอย่างนี้สิ โอเคครบไปหมดแล้วนะครับ เปิดไม่ได้ละก็ประมาณนี้นะ เปิดไปหมดแล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับโคโบเรนเจอร์นี้เดี๋ยวไว้จะมาเปิดไหมอะ ที่อยากได้ก็คืออยากได้ตัวในของเอลซ่าและก็นัตสึดาราโกเนลนี่นัตสึดาราโกเนลแค่นี้แหละ เพราะว่าตัวละครนี้ก็คือเกรนะครับ ผมก็ไม่เอานะ เพราะว่า skill ไม่โหด แล้วก็ในของรูซี่ไม่โหด ส่วนอุปกรณ์ที่มีก็คิดว่าน่าจะมีแค่7ดาวที่ต้องการแหละ ที่มันลดแร่ ลบแร่นะครับ ที่ต้องการนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในของตัวละครที่เรากระชากกันดีกว่าว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับ ตัวที่เรากระชากมาได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เลยตัวที่เราต้องการโค้งนี่นักเรียนนะครับ โอ้โห ต่างๆเลยนะ โอ้ย เยอะมาก <laughs> ถือว่าอันที่เขาให้เราเปิดฟรีตัว 7.5 ปีนี้ก็มีตัวดีๆที่จะพาเราไปถึงแรง ไม่ใช่แรงครับ ขอโทษที พาไปถึงในของ VIP เพชรได้เลยนะครับ ได้มาเยอะอยู่โอ้โห เยอะ โคตรเยอะ <laughs> โอ้ โคตรเยอะ แจมแจมแจมได้ตัวดีๆแบบนี้ชอบว่ะ ชอบชอบชอบ PVP ไม่ใช่ MVP ครับ PVP ครับ ผมก็อยู่ทอง1แล้วนะ ถ้าขึ้นในของตัวเพชร ถ้าขึ้นเพชรได้นี่ถือว่าสุดยอดมากเลย Master ถ้าขึ้นเพชรได้ต่อไปก็ Master อ่ะ ตอนนี้อยู่ทองครับ ขึ้นไปไม่ได้ โอเค ก็วันนี้มากาชาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ดวงของผมค่อนข้างดีนะ เปิดได้ตัวค่อนข้างดี ก็ต้อง ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดติดตาม เดี๋ยวไว้เจอในของตัวคลิปต่อไปด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ